สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คะน้าจะพาทุกคนมาทำไข่ไดโนเสาร์กินได้ คะน้าก็จะทำทั้งหมด 7 ใบ 7 สี วิธีทำนั้นง่ายมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะคะน้าจะใส่ไข่ 7 ใบลงไปในหม้อ เสร็จแล้วนำมาตั้งน้ำทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที หรือจนกว่าไข่จะสุก ชะดาไข่สุกแล้ว อันดับแรกนะคะ เราเนี่ยจะนำไข่ที่ต้มไว้มากระเทาะให้แตกค่ะ ทำให้เป็นรอยแตกแบบนี้นะคะ ทุกใบเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมถุงมา7ใบค่ะ แล้วก็นำไข่เนี่ยมาใส่ถุงทีละใบนะคะ แบบนี้ค่ะทำให้ครบทั้ง7ใบเลย เตรียมสีผสมอาหารไว้ทั้งหมด7สี เพราะว่าคะน้าจะทำทั้งหมด7สีนะคะ แล้วนำสีผสมอาหารแต่ละสีใส่ลงไปในถุงไข่ ทำแบบนี้จนครบทั้ง7สี ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที เมื่อครบเวลาตามที่กำหนดไว้แล้วนะคะ เราก็นำไข่ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คะน้าก็นำไปล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาปอกไข่ใส่จานกันค่ะ โอ้โห เสร็จแล้วไข่ไดโนเสาร์กินได้ทำง่ายสุดๆ เหมือนไข่ไดโนเสาร์มากๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ ฮัน ว้าสุดยอด อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนไข่ต้มใส่ซอสเป๊ะเลยค่ะ แต่มีความสวยงามมากกว่า เอาละค่ะคะน้าเนี่ยก็หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบไข่ไดโนเสาร์กินได้เนี่ยก็ไปลองทำดูค่ะสำหรับวันนี้คะน้าคงจะต้องลาไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้คะน้าด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊ๆ